สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn นะครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับวันนี้มีสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับสภาพแบบนี้มาเป็นอะไหล่ถอดนะครับ นี่ครับ แต่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับเรื่องเครื่องจะติดไม่ติดเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเราให้ชมสินค้าคร่าวๆกันก่อนนะครับจะมีรถไถ L2202 DT แล้วก็ 2201 ใช่ไหม2201 เพลาเดียว1คันนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดต้องการอะไหล่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจะมีเครื่องปั้นคะนานะครับ เครื่องหว่านปุ๋ย แล้วก็รถพรวนดินนะครับ แล้วก็มีลิฟต์นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคันหน้านะครับ ตัวอย่างใหญ่เลยครับตัวนี้เอาไปใส่พวก108ก็ได้นะครับน่าจะได้ครับเพราะตัวใหญ่มากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าเพียงคร่าวๆนะครับของสินค้าที่ลงวันนี้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจเรื่องเครื่องมือการเกษตรหรืออะไหล่รถไถ เก่าญี่ปุ่นนะครับไม่ว่ายางไม่ว่าเครื่องคานหน้าติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ 0999277348 ID Line @jrr2015 นะครับรถเต็มคันครับก็มีนะครับในโซนตรงนี้นะครับ ระบบหางธรรมดากับระบบ ไฟฟ้า ราคาแตกต่างกันนะครับ และอุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะครับ ชุดอะไหล่ถอดไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับมีครับก็ ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง2015แล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือเรียกกันว่าสามแยกกุดม่วงนะครับ เนี่ยครับอะไรใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ0848821716นะครับทุกรายการเน้นโทรนะครับของผมนะครับ สินค้ามีการรับประกันสินค้าด้วยนะครับขอบพระคุณครับ